สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาตามอาการของเครื่องซักผ้าสองถังนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ฝั่งซักนะครับนี่ครับ timer นะครับทำงานได้ปกตินะครับ มอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวาได้ปกตินะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คฝั่งปั่นแห้งนะครับเนี่ยฝั่งปั่นหมาดนะครับเนี่ยครับปรับที่ไปที่ timer ครับ timer ทำงานได้ปกตินะครับ นี่ครับแต่มอเตอร์ฝั่งปั่นแห้งไม่ทำงานนะครับไม่มีเสียงการหมุนของมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คอาการนี้พร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ ด้วยผมถอดฝาข้างหลังนะครับผมเห็นตัวนี้เป็นเชือกนะครับเชือกที่ดึงเบรกนะครับนี่ครับ น่าจะมีปัญหาเรื่องเบรกครับตอนนี้เบรกมอเตอร์ไว้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะแกะดูนะครับ เอาง่ายๆเราลองดึงดูก็ได้ครับผมปรับ timer เลยนะครับเดี๋ยวเราผมดึงโช้คดูนะครับเออดึงเบรกนะครับมอเตอร์สามารถทำงานได้นะครับนี่ครับ ผมปลดเบรกนะครับมันก็จะเบรกมอเตอร์ไว้นะครับเอาอย่างนี้เราตามอาการเจอแล้วนะครับว่าเบรกมีปัญหานะครับนี่ครับเราแกะตรงฝาข้างบนฝั่งข้างหลังนะครับมันแตกนะครับฝามันแตกนะครับเป็นตะขอเกี่ยวตัวเชือกดึงเบรกนะครับแตกนะครับ โดยวิธีนี้นะครับ ถ้าจะสั่งฝานะครับคงต้องใช้เวลานะครับไม่รู้จะมีของหรือเปล่าเอาอย่างนี้ผมจะแก้ปัญหาให้ลูกค้าใช้ไปก่อนนะครับเรื่องสั่งของเอาไว้ทีหลังนะครับนี่ครับผมจะทำการยึดนะครับให้ตะขอเหมือนเดิมนะครับให้สามารถเปิด ไอ้ฝาฝั่งปั่นหมาดได้ปกติก่อนนะครับผมยิงยิงน็อตให้ เอฟ ซี ลูกค้าก่อนนะครับนี่ครับ ยิงน็อตส่วนไอ้ตัวดึง ดึงเบรกนะครับดึงตัว เบรกไม่สามารถไว้ตำแหน่งเดิมนะครับผมก็เลยบอกกับ ลูกค้านะครับผมขอแบบหาวิธียึดให้มอเตอร์นะครับให้เบรกนะครับอยู่สถานะเปิดนะครับ นี่ครับ คือเอาง่ายๆเราจะดึงดึงเบรกให้ให้ไม่ให้ให้ดึงเบรกอิสระนะครับไม่จับกับตัวแกนมอเตอร์ปั่นหมาดนะครับนี่ครับดึงนะครับเราดึงแล้วก็ยิงไว้นะครับ ด้วยรูปแบบของผมก็จะยิงน็อตนะครับแล้วก็ดึงเบรกไว้เลยนะครับให้มอเตอร์หมุนได้อิสระนะครับนี่ครับ มอเตอร์หมุนได้อิสระนะครับด้วยรูปแบบนี้เลยนะครับการแก้ปัญหาของผมนะครับ กว่าจะได้เดี๋ยวผมคือเอาง่ายๆเดี๋ยว คือจะหา ฝาให้ลูกค้านะครับแต่ให้ลูกค้าใช้งานไปก่อนด้วยประมาณนี้นะครับการแก้ปัญหาของเบรกนะครับ นี่ครับยังไงก็ ดูแลลูกค้าแล้วก็เลยลูกค้าก็บอกให้ถอดจาน ซักแล้วก็ล้างถังให้หน่อยครับมันเลอะมากนะครับนี่ครับเลอะมากนะครับ นี่ครับ ก็เลยถอดเลยนะครับถอดจานแล้วก็ล้างถังให้ เอฟ ซี กับลูกค้าเลยแล้วกันนะครับนี่ครับ ล้างแล้วประกอบให้ลูกค้านะครับ เพราะลูกค้าบอกว่าตั้งแต่ ใช้งานมาประมาณ สี่ห้า ปีก็ไม่เคยถอดจานซักแล้วก็ดูตัวถังข้างล่างนะครับ แต่มันก็สกปรกมากครับทำการล้างให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะยึดแกนนะครับ แล้วก็ ทำการ test ให้ลูกค้านะครับ test ให้ลูกค้า นี่ครับ ฝั่งซักนะครับทำงานได้ปกตินะครับ นี่ครับฝั่งปั่นแห้งนะครับ ที่มีปัญหานะครับ ฝั่งปั่นหมาดนะครับนี่ครับ ตอนนี้นะครับคือเบรกเราดึงไว้แล้วมันมันไม่สามารถเบรกได้นะครับ แต่มันจะหยุดทำงานในกรณีที่มันจะมี safety switch นะครับ เวลาเรายกฝาขึ้นนะครับ มันจะปลดไฟเลี้ยงที่ไปเลี้ยงมอเตอร์นะครับ มันก็จะหยุดนะครับ แต่จะหยุดช้าหน่อยนะครับ เพราะมันไม่มีเบรกแล้วนะครับ นี่ครับเพราะเบรกเรา